ครับผมคิดว่าการจัดการศึกษาในยุคปัจจุบันนี้มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับผมมองว่าการปฏิรูปการศึกษาไทยหรือการยกเครื่องการศึกษาไทยเนี่ยสำคัญกว่าหรือสำคัญเท่าๆกับนโยบายเศรษฐกิจที่จะทำให้ประเทศไทยรอดให้ได้ที่พูดอย่างนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าเศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงไปโลกที่เปลี่ยนแปลงไปเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยประเทศไทยจะเดินไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงจะก้าวหน้าได้เนี่ยเราต้องมีบุคลากรที่จะรองรับความเปลี่ยนแปลงนี้ได้ บุคลากรที่จะรองรับความเปลี่ยนแปลงนี้ได้ก็ต้องเป็นบุคลากรที่ได้ผ่านกระบวนการศึกษาที่เข้ากับยุคปัจจุบันเพื่อเตรียมความพร้อมติดอาวุธทางปัญญาให้กับเขาให้เขาสามารถรองรับแล้วก็นำการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ไปให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะต้องมาดูเรื่องการศึกษาเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งสิ่งที่เราต้องคำนึงถึงมีสองประการใหญ่ๆเลยครับประการแรกคือโลกที่มีความเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างมากนะครับศัพท์วิชาการเราเรียกว่าภูมิสถาปัตย์ทางเศรษฐกิจและการเมืองโลกที่เปลี่ยนไปการที่จีนเติบใหญ่ขึ้นมากการที่อาเซียนสิบประเทศรวมตัวกันได้มากขึ้นการที่เรากำลังจะลงนามในเขตการค้าเสรีที่มีถึงสิบหกประเทศเข้ามาร่วมกันทั้งอาเซียนจีนเกาหลีญี่ปุ่นออสเตรเลียนิวซีแลนด์และอินเดียก็อาจจะร่วมด้วยที่เรียกกันว่าอาเซบก็จะมีการเปิดเสรีเป็นเขตการค้าเสรีที่ใหญ่ที่สุดกรณีที่ประเทศที่เดิมสนับสนุนโลกาภิวัตน์การเปิดเสรีค้าขายลงทุนกันก็เปลี่ยนทีท่ากลายเป็นเริ่มจะเป็นปิดมากขึ้นกลายเป็นการต่อต้านโลกาภิวัตน์ที่เรียกว่า anti globalization เช่นสหรัฐอเมริกานำไปสู่สงครามการค้าสงครามการค้านี่ไม่ได้มีแค่จีนสหรัฐมีสงครามการค้าสหรัฐกับสหภาพยุโรปด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งที่องค์การการค้าโลกพยายามที่จะเข้ามาดูแลกฎเกณฑ์ไม่ให้มีการกระทำฝ่ายเดียวไม่ให้มีมาตรการฝ่ายเดียวเวลานี้สหรัฐอเมริกาก็เริ่มไม่ฟังนะครับอยากจะขึ้นภาษีนำเข้าจากจีนก็ขึ้นจีนก็จะต้องตอบโต้สิ่งที่อเมริกาทำอเมริกาก็ขึ้นภาษีสินค้าจากสหภาพยุโรปสหภาพยุโรปก็ตอบโต้สินค้าที่มาจากอเมริกาเพราะฉะนั้นเวลานี้โลกมันไม่ได้เป็นแค่สองประเทศสามประเทศสี่ประเทศทุกอย่างมันเป็นห่วงโซ่ของอุปทานเป็นเรื่อง supply chain ฟิลิปปินส์ผลิตอย่างหนึ่งส่งมาที่ไทยไทยผลิตอย่างหนึ่งส่งไปที่ที่จีนนะครับการผลิตเพิ่มเติมส่งไปที่จีนจีนอาจจะส่งไปอเมริกาเพราะฉะนั้นพอสินค้าจากจีนไปอเมริกาไม่ได้มันก็กระทบสิ่งที่เราส่งไปที่จีนแล้วก็กระทบสิ่งที่ฟิลิปปินส์ส่งมาที่เราเช่นเดียวกับที่ไปยุโรปก็เหมือนกันยุโรปกับอเมริกาเองก็เหมือนกันบริษัทยุโรปลงทุนในอเมริกาส่งสินค้ามายุโรปบริษัทอเมริกาไปลงทุนในยุโรปส่งสินค้าไปอเมริกาเพราะฉะนั้นพอไปมันมันตัดไม่ได้นะการค้าการลงทุนแล้วก็เทคโนโลยีเนี่ยที่เขาเรียกว่า decoupling เนี่ยที่พยายามจะตัดออกจากกันเนี่ย Decoupling มันทำไม่ได้เพราะห่วงโซ่อุปทานทางการค้าห่วงโซ่อุปทานทางการผลิตห่วงโซ่อุปการอุปทานทางด้านเทคโนโลยีมันเชื่อมโยงกันหมดทั้งโลกนะครับนี่คือความเปลี่ยนแปลงทั้งในเชิงความร่วมมือเปิดเสรีที่มากขึ้นทั้งในเชิงที่จะถอยลงมา เพราะฉะนั้นโลกจึงมีความเปลี่ยนแปลงค่อนข้างมากซึ่งอันนี้การศึกษาเราต้องรู้เท่าทัน เราจะมาแล้วการเรียนเนี่ยมันก็ต้องเรียนที่มีลักษณะเป็นสหสาขาวิชามากยิ่งขึ้นนะครับเราจะเรียนการเรื่องการค้าอย่างเดียวไม่ว่าจะเป็นกฎหมายไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นการเงินก็ไม่ได้เพราะไม่เกี่ยวกับเรื่องลงทุน เราจะเรียนการค้าการลงทุน อย่างเดียวสองอย่างก็ไม่ได้เพราะมันเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยี และเทคโนโลยีกำลังเป็นยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่สี่ เป็นเทคโนโลยีที่เราเรียกกันว่ายุค สี่จุดศูนย์ ซึ่งมันก็แตกต่างจากเทคโนโลยีเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วเป็นอย่างมากเพราะฉะนั้นการจัดการศึกษาจำเป็นต้องดูองค์รวม อาจจะต้องจัดการศึกษาที่เป็นเรื่องๆมากกว่าเป็นรายวิชา รายวิชาก็มีแต่อาจจะต้องเป็นเรื่อง นะครับเช่นว่าในเรื่องของ อาเซียนกับการเปิดการค้าเสรีอาเซบ ใช่ไหมครับมันมีอะไรเกี่ยวอยู่ในนั้นบ้างมันมีทั้งทรัพย์สินทางปัญญานะครับมันมีทั้งเรื่องการค้ามีมาตรการการลงทุนมีแหล่งกำเนิดสินค้ามีเรื่องของเทคโนโลยีมันอยู่หลายๆเรื่องกันไป เพื่อให้นักศึกษานิสิตที่จบออกไปหรือนักเรียนที่จบออกไปสามารถทำงานได้ไม่ใช่รู้เฉพาะแค่กฎหมายไม่ใช่รู้เฉพาะแค่เศรษฐกิจการค้าเพราะมันก็มีกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะแยะมากเลยในเรื่องการเปิดเสรีเราก็ต้องเข้าใจเศรษฐกิจการเมืองด้วยว่าอเมริกาทำอย่างนั้นเพราะอะไรจีนตอบโต้อย่างนั้นเพราะอะไร ญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้มีปัญหากันเพราะประวัติศาสตร์เขามีอะไรกันมาอันนี้เป็นอันแรกก็คือว่าหนึ่ง ต้องเข้าใจการเปลี่ยนแปลงบริบทของโลกทั้งในเชิงบวกและในเชิงลบ ไม่ใช่บวกอย่างเดียวแล้วก็ไม่ใช่ลบอย่างเดียวแล้วก็ดูซิว่าไอ้ที่มันมีทั้งบวกและลบเนี่ย อาเซียนสิบประเทศที่เราเป็นหนึ่งในสิบเนี่ยยืนอยู่ตรงไหนยุทธศาสตร์คืออะไรประเทศไทยที่อยู่ในอาเซียนเนี่ยยุทธศาสตร์คืออะไรเพราะฉะนั้นการเรียนการศึกษามันต้องปรับให้เข้ากับความเป็นจริงที่กำลังเกิดขึ้นนะครับอันนี้ประการที่หนึ่งประการที่สองที่ผมคิดว่า เอ่อเป็นแนวโน้มและเป็นหลักที่สำคัญคือในเรื่องของการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่สี่นะครับที่เรียกว่ายุค สี่จุดศูนย์ ประเทศไทยก็นำมาใช้เป็นวาทกรรมว่าประเทศไทย สี่จุดศูนย์ แต่ความจริงนั้นก็หมายถึงอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ เราคงไม่ต้องพูดกันแล้วล่ะว่าอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ คืออะไรทุกคนก็ทราบหมดแล้วนะครับอินเทอร์เน็ตทุกสรรพสิ่งปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ Automation การที่หุ่นยนต์เข้ามาทำงานอะไรต่างๆนะครับบทบาทของสมาร์ทโฟนนะครับกับชีวิตประจำวันนะครับเพราะฉะนั้นเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาทั้งทางด้านของการผลิตเข้ามากั ผู้อุปโภคบริโภคเข้ามากับชีวิตประจำวันเข้ามากับการติดต่อสื่อสารกันทางสังคมโซเชียลมีเดียสื่อมวลชน เพราะฉะนั้นวันนั้นจะเห็นว่าทุกองค์กรปรับตัวหมด สื่อเอกชนก็ปรับตัวสื่อมวลชนก็ปรับตัวออนไลน์ก็ไม่มีบทบาทอย่างมาก fake news ไม่ fake news นะครับการความรวดเร็วในการเข้าถึง ข้อมูล การค้าขายพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์เข้ามานะครับคนขายปลาร้าสามารถ scale off ขึ้นมาเป็นการค้าขายระดับอาเซียนขึ้นมาได้เพราะ e-commerce เพราะพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์บทบาทของอาลีอาลีบาบาลาซาด้า ช้อปปี้ใช่ไหมฮะขึ้นมาทำให้ เอส เอ็ม อี ทำให้ ธุรกิจหน่วยเล็กๆสามารถ scale off กลายเป็นธุรกิจ คลุมทั้งประเทศไปถึงอาเซียนก็ยังทำได้ ความเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเนี่ย มันเกิดขึ้นเร็วมาก นักศึกษานิสิตที่จบปริญญาตรีไปเมื่อห้าปีที่แล้ว ถ้าไม่เรียนเพิ่มเติมไม่ปรับตัวตอนนี้ตกขบวนรถไฟเทคโนโลยีไปแล้ว คนที่จบแม้กระทั่งปวสปวชนะครับเมื่อห้าปีที่แล้วมาถึงวันนี้ตกขบวนไปแล้ว และถ้าอุดมศึกษาของไทยยังสอนวิชาอย่างที่เราทำกันอยู่ทุกวันนี้ มันจะไปได้ยังไง การศึกษาที่ เขาพูดกันว่าเป็นการศึกษาที่เหมาะสมกับยุค สี่จุดศูนย์ คือการศึกษาตลอดชีวิต ที่เรียกกันว่า lifelong learning คือต้องเรียนอยู่ตลอดเวลา คนที่เรียนอยู่ในมหาลัยเรียนระดับต่ำกว่าปตรีเรียนอยู่ในโรงเรียน ก็ต้องปรับตัวตลอดเวลาเพราะในขณะที่กำลังเรียนวิชาที่ตัวเองเรียนอยู่เนี่ย เทคโนโลยีมันก็เปลี่ยนไปด้วยเพราะฉะนั้นก็ต้องปรับตัวตลอดเวลา คนที่ทำงานอยู่ในบริษัทห้างร้าน ที่ทำงานก็ต้องเป็นสถานศึกษาเป็นในตัวเพราะต้องเรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นสำนักงานกฎหมายก็ต้องปรับตัว นะครับเมื่อก่อนเราจะให้ค้นในเรื่องของสิทธิบัตรว่ามีใครจดสิทธิบัตรซ้ำมากเราอาจจะให้นิสิตนักศึกษาที่จบมาใหม่ๆไปลองค้นดูสองเดือนสามเดือนเวลานี้มันก็มีแอปพลิเคชันที่กดจึ้งมันก็ตอบมาให้หมดว่า สิทธิบัตรแบบนี้ทั้งโลกนี้ เขาจดกันไว้ที่ไหนบ้างมันก็ตอบมาได้หมด การที่จะเก็บ filing สัญญาของลูกความทั้งหลายมันก็มีแอปพลิเคชันที่มันจะคอยเตือนได้เลยว่าสัญญาของลูกความคนนี้จะหมดอายุเท่านั้นนะสัญญาของคนนี้จะต้องต่ออายุเท่านั้นนะเพราะฉะนั้นบริษัทห้างร้านอื่นๆ ก็ต้องให้ บริษัทของตัวเป็นสถานที่ของการศึกษา เพราะมันเป็นการศึกษาตลอดชีวิตเป็น lifelong learning ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเมื่อเป็น lifelong learning ปั๊บเนี่ย คำตอบ ของการศึกษาไทยคำตอบของบัณฑิตพันธุ์ใหม่ ก็ไม่ใช่ เป้าหมายของตรีโทเอก เพราะฉะนั้นการจัดการศึกษาที่เป็น structure มากๆเป็นโครงสร้างแบบนี้ต่ำกว่าปตรีตรีโทเอก จึงขัดกับคำว่า lifelong learning ขัดกับการศึกษาตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นการศึกษาตลอดชีวิตนั้นต้องเกิดขึ้นจากอะไรครับหลักสูตรระยะสั้น short courses สามเดือนหกเดือนแปดเดือนหนึ่งปี ผมขาด องค์ความรู้ขาดทักษะในเรื่องของ เอ่อ automation ผมขาดองค์ความรู้ทางด้าน เอ ไอ ในบางเรื่อง ผมอยากจะไปทำงานที่ต้องใช้ เอ ไอ อย่างนั้น ผมไม่ได้อยากจะไปได้ปริญญาตรีเรื่อง เอ ไอ แต่ผมอยากจะรู้เรื่องมัน ถ้ามีคอร์ส หก เดือน สาม เดือน ที่ผมไปเข้าอบรม แล้วผมสามารถไปทำงานใหม่ที่ต้องใช้ เอ ไอ ได้ ผมก็จะเข้าหลักสูตรนั้น ถึงแม้ออกมาไม่มีปริญญาอะไรเลย ไม่เป็นไร แต่ภาคเอกชนเอาผมอะ ปริญญาที่สำคัญคือตลาดแรงงานรับคุณ รัฐบาลจะรับรองหรือไม่รับรองบางทียังไม่สำคัญเท่ากับตลาดแรงงานเขาเอาเลย เวลานี้บริษัทห้างร้านหลายแห่งมาที่มหาวิทยาลัย อย่างเช่นมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานที่ผมเป็นนายกสภาอยู่ เขาบอกเลยว่าอยากได้เด็กที่จบมาแล้วทำหนึ่งสองสามได้แต่ไม่รู้ให้เรียนวิชาอะไร ช่วยจัดวิชาให้ทีสิ แล้วก็ค่าเราเรียนออกให้หมด ค่าใช้จ่ายอะไรออกให้หมด ก็เขายังโชคดีนะที่เขายังอุตส่าห์มาถามมหาวิทยาลัยว่าต้องเรียนวิชาอะไร <laughs> นี่ก็แสดงว่าเอกชนเขาเริ่มเอาการศึกษาไปอยู่ในมือเขาเองละ เพราะเขาเห็นแล้วว่าการศึกษาที่เห็นเห็นอยู่นี้มันไม่ตอบโจทย์ครับ เขาบอกเลยว่าเขาต้องการให้ทำหนึ่งสองสามช่วยจัดให้ทีว่าต้องเรียนวิชาอะไร พอเด็กจบ หลักสูตรนี้มาสามเดือนหกเดือนแปดเดือนและหนึ่งปีเขารับเขาทำงานหมด เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นคำตอบคือ short course หลักสูตรระยะสั้น คือการที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า upskill กับ reskill คือ upskill คือเพิ่มทักษะ reskill ก็คือปรับทักษะใหม่ๆขึ้นมา สิ่งที่เรียนไปห้าปีแล้วตกขบวนมาปรับใหม่ สิ่งที่เรียนไปสิบปีแล้วมาปรับใหม่ คนอายุหกสิบกว่าอย่างผม สมัยที่ผมเรียนไม่มีของพวกนี้เลยที่พูดกันทั้งหมดเนี่ย แต่ผมก็ต้องใช้ WhatsApp ต้องใช้อินเทอร์เน็ต ต้องใช้ ไลน์ ต้องใช้อะไรสารพัดสารเพ ทำนู่นทำนี่ ผมก็ต้องไป upskill ไปเรียนรู้ เรียนรู้นี้ที่ทำงานมั่ง เรียนรู้ตามหลักสูตรของมหาลัยมั่ง เรียนรู้ตามหลักสูตรของอะไรต่ออะไรมั่ง และ วิถีชีวิตของคนยุค สี่จุดศูนย์ เนี่ยก็เปลี่ยนไป บางคนบอกว่าอยากเรียนหลักสูตรอันเนี้ยหกเดือนแปดเดือน up skill re skill เพิ่มทักษะปรับทักษะอะไรต่ออะไรเนี่ยแต่ฉันอยากเรียนที่บ้านตอนสี่ทุ่ม เวลากลางวันไม่มีเวลาเรียนทำงานอยู่ หรืออาจจะมีเรียนหนังสืออยู่ก็ได้ หรืออาจจะไม่ได้ทำอะไรเลยก็ได้ แต่บอกว่าวิถีชีวิตชอบ เรียนรู้ตอนเจ็ดโมงเช้าหรืออยากเรียนรู้ตอนสี่ทุ่ม มันก็เลยเกิดไอ้ที่เรียกว่า MOOC Massive Online Open Course คือเป็นการเรียนออนไลน์ เอ็ม โอ โอ ซี เกิดขึ้น มีจะเป็นหมื่นหลักสูตรละทั่วโลกนะครับ ทางอุณนันท์อยากจะเรียนหลักสูตรนี้เวลาตีสองสี่ทุ่มก็เรียนได้ แล้วโปรแกรมมันก็พัฒนาไปถึงขนาดที่ Interactive มีปฏิสัมพันธ์กันได้ นะครับ แล้วก็สามารถที่จะจัดหลักสูตรให้สอดคล้องตามความต้องการ คุณอยากได้ Training เอ ไอ ไปทำอะไร ผมอยากได้ skill ทักษะของการเป็นผู้ใช้เครื่อง ทำอาหารกำกับเครื่องทำกระบวนการทำอาหาร เราเห็นในเว็บเยอะใช่ไหมครับ ตั้งแต่หุงข้าวทอดไข่จนทำบรรจุผลิตภัณฑ์จนส่งออก ไม่ต้องใช้คนเลย เครื่องทำหมดเลย เดี๋ยวนี้หุ่นยนต์มาทอดไข่เจียวให้ดูแล้วนะ นะฮะเอ่อเราไม่ได้เป็นคนสร้างเครื่องพวกนั้น แต่เราต้องใช้เครื่องให้เป็น ผมอยากจะใช้เครื่องพวกนี้เป็นผมอาจจะอยากไปเข้าสู่โครงการอะไรบางอย่าง ผมอยากจะรู้เรื่อง biometric การที่จะอ่าน facial recognition อ่านหน้าตาเขาทำยังไงกันอะไรก็ทำยังไงกัน ผมก็จะเข้าไป ฝึกอบรมในโครงการเหล่านี้ เพื่อสามารถไปทำงานในบริษัทที่เขาเน้นในเรื่อง facial recognition การอ่านหน้าจาก biometric recognize จากหน้าใช่ไหมครับ เวลานี้ในประเทศจีนก็ก็เห็นกันอยู่ข้ามสี่แยกไฟแดงอยู่แล้วข้ามถนนก็ภาพขึ้นบนตึกเลย ว่าใน นี้ชื่อคนจีนหน้าตาอย่างนี้เกิดที่นี่เป็นคนมณฑลนี้อำเภอนี้ทำผิดกฎจราจร <laughs> อีกหน่อยผมก็เชื่อว่าคงใช้กับคนต่างชาติที่ข้ามถนนไม่ถูกได้ จับผู้ร้ายได้ภายในครึ่งชั่วโมงเพราะทุกที่มีกล้องหมด แล้วก็จับจากหน้าได้สมมติเราอยากจะเรียนของพวกนี้เมื่อสิบปีที่แล้วในโรงเรียนไม่ได้เรียนปวสปวชไม่ได้เรียน ไม่ได้อยากทำปวสปวชใหม่ไม่ได้อยากทำปริญญาตรีใหม่แต่อยากไป up skill ไป re skill ตัวเองก็ไปเรียนเพราะฉะนั้นก็ต้องมีทั้งสองอย่างคือ short course ที่จะเป็นอนาคต ที่ไปเรียนที่เปิดเรียนได้กับที่เป็น ออนไลน์ เห็นไหมฮะที่ interactive เพราะฉะนั้นนี่คือการปฏิรูปการศึกษาที่จำเป็น นะครับ ห้องเรียน ก็เปลี่ยนไปละ ลักษณะห้องเรียนที่อาจารย์มายืนเลคเชอร์อยู่หน้าห้อง แล้วก็บอกตำราอย่างเดียวเนี่ยมันก็ใช้ไม่ได้ เพราะในขณะที่เราบอกตำราอยู่เนี่ยนักศึกษาเขาก็กด Google ในสิ่งที่เราพูดไปแล้วเขาอาจจะได้ข้อมูลมากกว่าเราอีกในขณะที่เราพูดอยู่เพราะฉะนั้นของบางอย่างผมไม่บรรยายเวลาเนี้ยเรื่องหลักๆทั้งหลายนี่แทบไม่ต้องพูดเลยครับ พอผู้ฟังบรรยายนักศึกษาหรือผู้ใหญ่เขา Google ดูได้แต่ผมก็เอาประสบการณ์จริงออกมาถ่ายทอดเพราะฉะนั้นอาจารย์และครูในทุกระดับ มัธยมต่ำกว่าปตรีปตรีโทเอก ต้องกลายเป็นโค้ช กลายไม่ใช่ไม่ใช่ teacher จากอาจารย์ต้องกลายเป็นผู้แนะนำ นะครับให้เขาได้เรียนรู้ด้วยตัวเองและแนะนำว่าที่คุณเสนอขึ้นมาเนี่ยมันไม่ถูกเพราะอะไร มันมีวิธีคิดอีกสองสามวิธีคืออะไรบ้าง ที่คุณเสนอวิธีการแก้ปัญหาในวิศวะแบบนี้หรือในบริหารธุรกิจแบบนี้มันมีอีกสองสามวิธีที่ทำได้นะนั้นอาจารย์กลายเป็น advisor เป็นผู้แนะนำเป็นผู้กำกับเป็นผู้คอยฝึกอบรมเป็นโค้ชเหมือนโค้ชฟุตบอล มากกว่าเป็นคนมาสอนอยู่หน้าห้อง นะไม่ใช่เป็นพ่อรู้ดีละ แต่เป็นคนคอยแนะนำไม่ได้บทบาทอันนี้ก็จะเปลี่ยนไป ห้องเรียนเองพอพูดแบบนี้แล้วก็จะเปลี่ยนไปไม่ใช่เป็นนักเรียนมานั่งแล้วก็อาจารย์อยู่ข้างหน้าและในยุค สี่จุดศูนย์ นะครับการศึกษาสมัยใหม่ ห้องเรียนที่ผมได้ฟังเข้ามาจากสิงคโปร์หรือจากประเทศอื่นๆที่เขาก้าวหน้าเนี่ย ต้องกลายเป็นสถานที่แลกเปลี่ยนประสบการณ์ นะครับเหมือนกับเราเป็นช่าง แล้วเวลาเราไปเรียนเนี่ยเราก็ลงมือทำแล้วเราก็ดูเพื่อนเอ้ยเพื่อนเขาทำยังไงเขาเก่งกับเราเพราะอะไร
อืม
อาจารย์ก็จะเดินมาบอกว่าอ้าวเพื่อนคนนั้นเขาเก่งเพราะอย่างนี้ไงคุณทำอย่างนั้นสิใช้เทคนิคนี้เพิ่มสิเพื่อนอีกคนนึงก็ทำอะไรเอ้ยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน หรือเป็นการไปเล่นดนตรีในวงก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน นักศึกษาเด็กอยากไป ไปโรงเรียนไปมหาลัยไปห้องเรียนเพราะได้ไปแลกเปลี่ยนประสบการณ์ใหม่ๆกับเพื่อน ไม่ใช่ไปฟังครูพูด นั้นที่มหาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานเนี่ย ผมให้คณะวิศวะเขาทำที่เรียกว่า Fab Lab
แฟบแลบ
F A B แล้วก็ Lab F A L A B เนี่ย Fab มาจากคำว่า Fabrication คือการการสร้างขึ้นมาเพราะฉะนั้นเราก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือมาอยู่ในห้อง แล้วเราก็ให้เด็กเนี่ย มาลองทำเลย หลังจากสอนทฤษฎีมาแล้วให้มาลองทำ นะครับเลยเพราะฉะนั้นห้องเรียนจึงกลายเป็นสถานที่ฝึก กลายเป็นเวิร์กช็อป กลายเป็นที่ลองทำ แล้วขั้นต่อไปก็คือว่า อย่างที่ผมเรียนตอนต้นว่าสาขาวิชามันจะเป็นสหสาขาวิชาขึ้น วิศวะอย่างเดียวไม่ได้เราต้องเอาเด็กสถาปัตย์มาร่วมด้วย เราจะต้องเด็กทางด้านวิทยาศาสตร์มาร่วมด้วยเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้น Fab Lab มันก็จะกลายเป็นสิ่งที่เด็กหลายๆสาขาวิชามาทดลองทำทดลองแก้ปัญหาเอาปัญหาที่เกิดขึ้นในการก่อสร้างอันนั้นในการทำขึ้นรูปสามมิติในการทำสินค้าชิ้นนั้นชิ้นนี้เอามาลองทำกันและอาจารย์ก็คอยชี้ว่าปัญหานี้คืออะไรทางแก้ควรจะมีอะไรเพิ่มเติมอะไรแต่ยังไงบ้าง และขั้นที่สามที่อะไรจะบอกต่อไปก็คือว่าให้เอาเอกชนเข้ามาร่วม เอาปัญหาจริงจากภาคเอกชนที่เขาประสบเนี่ยเอามาโยนใส่เข้าไปใน Fab Lab ในห้องเรียนที่เป็นกึ่งห้องทดลองนี่แหละนะครับบอกเนี่ยบริษัทจะมีปัญหาแบบเนี้ย ให้ช่วยกันแก้ อาจารย์เองก็ได้เรียนรู้จากภาคเอกชน ภาคเอกชนก็ได้เรียนรู้จากทฤษฎีที่อาจารย์จะแนะนำนักศึกษา นี่แหละครับคือกระบวนการการเรียนการสอนในยุค สี่จุดศูนย์ ซึ่งเราต้องทำให้ได้ ซึ่งถ้าเราทำแบบนี้ได้แล้ว นักศึกษาหรือบัณฑิตที่จบออกไปก็จะเป็นบัณฑิตพันธุ์ใหม่ เป็นบัณฑิตที่ทำงานได้ทำงานเป็น เป็นบัณฑิตที่ รู้จักสิ่งที่ภาคเอกชนก็ต้องการ เป็นบัณฑิตที่ทันต่อยุค สี่จุดศูนย์ เราพูดเสมอว่าเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังไม่ทิ้งใครไว้ที่ชานชาลา แต่ปัญหามันคือว่า ไม่ใช่ว่าเราทิ้งใครแต่มันไม่มีตั๋วขึ้นรถไฟ
อืม
เพราะเพราะไอ้ตั๋วเนี่ยมันเป็นตั๋วเก่าซึ่งเขาไม่ใช้แล้วใช่ไหมเราก็ต้องไป reskill ไป upskill เพื่อให้ได้ตั๋วใหม่ขึ้นมา
อืม
พอพูดที่จุดนี้แล้วถ้าถามว่าอะไรเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้ห้องเรียนแบบนี้อาจารย์แบบนี้อะไรแบบนี้ ประการแรกก็คือว่าเราต้องร่วมมือกับภาคเอกชนมากขึ้น มหาวิทยาลัยวิทยาลัยโรงเรียนต้องร่วมมือกับภาค ที่ไม่ใช่ภาควิชาการมากขึ้นทั้งภาคเอกชนและภาครัฐ งานบางอย่างของภาครัฐเราต้องเข้าใจเขา เราต้องเอาภาครัฐมาร่วมทำหลักสูตรกับเรา ในบางเรื่องที่เราอยากจะเรียนรู้ว่ารัฐเขาทำอะไรกัน เราต้องเอาภาคเอกชนมาทำหลักสูตรร่วมกับเรา เพื่อเราจะได้รู้ว่าตลาดแรงงานเขาต้องการอะไร เวลานี้ที่มหาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน ผมให้สภามหาลัยไปร่วมประชุมกับสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยของท่านสุพันธ์มงคลสุธีที่เป็นประธานนี่แหละ และเวลานี้ก็ให้ตั้งคณะทำงานร่วมกัน ให้สภาอุตสาหกรรมเนี่ยเข้ามาทำหลักจัดหลักสูตรให้เรา ให้เขาบอกเราว่าเขาต้องการเด็กที่ทำอันนี้ได้เขาต้องการเด็กที่ทำอุตสาหกรรมนี้เขาต้องการเด็กแบบนี้เขาต้องการเด็กแบบนี้ อย่างเขาบอกมาเลยว่าฝึกงานแปดอาทิตย์เขาไม่เอานะ เขาขอฝึกงานแปดเดือน นะแล้วถ้าเผื่อว่าทำงานไปแล้วแปดเดือนเกิดดีเลยเนี่ยเขาขอให้ทำงานถาวรเลยได้ไหม สองปีสามปี แล้วก็กลับไปเรียนทีหลัง ซึ่งนั่นหมายความว่าไงเราก็ต้องจัดระบบใช่ไหมครับ ว่านักศึกษาเรียนไปแล้วสองปีไปฝึกงานแล้วถ้าอยากทำงานต่อ ก็สร้างระบบธนาคารเครดิต credit bank เอาเครดิตสองปีเนี่ยเก็บใส่กระปุกไว้ก่อน แล้วก็ไปทำงานอีกสามปีแล้วถ้าสนใจอยากจะได้ปริญญาก็มาต่ออีกสองปีจบปริญญาตรี หรือถ้าเกิดเขาก้าวหน้าเจริญไปอย่างดีไม่ต้องการปริญญาตรีเลยเพราะเขาไปเรียนรู้ on the job training short course ของเขาใช้ MOOC เอ็ม โอ โอ ซี ของเขาออนไลน์เขาก็ไปได้เลยไม่ต้องกลับเข้ามา เพราะฉะนั้น เส้นแบ่งระหว่างห้องเรียนในมหาวิทยาลัยกับห้องเรียนจริง จะเบลอ ไปเส้นแบ่งระหว่างการเรียนในมหาลัยกับ ภาคปฏิบัติในภาคเอกชนจะเบลอไป คำถามต่อไปบอกว่าเราจะได้ครูมาจากไหน อาจารย์ที่สนใจวิชาการต่อให้มหาลัยบอกให้ไปทำเอกชนได้เขาก็ไม่สนใจจะทำในภาคเอกชนก็สนใจวิชาการของเขาเราก็ต้องผสมผสาน เราต้องจัดระบบที่ให้เอกชนผู้บริหารเอกชน ผู้เชี่ยวชาญเทคโนโลยีในภาคเอกชนมาสอนในห้องเราได้ แล้วเราต้องให้อาจารย์และนักศึกษาด้วยโดยเฉพาะอาจารย์ไป ฝึกงานดูงานในภาคเอกชนในโรงงานเพื่อมีประสบการณ์แล้วนับเป็น workload ในการทำงานได้ ตรงนี้แหละเป็นที่ที่จะทำให้ภาคเอกชนหรือภาครัฐกับภาคมหาวิทยาลัยเนี่ยมาทำงานร่วมกันได้ ผมคุยกับทางสิงคโปร์ ซึ่งสิงคโปร์ทางด้านเทคโนโลยีเขาก็จะอยู่ไกลกับเราเขาไปก้าวหน้ากับเราเยอะเขาจะบอกเลยครับว่า เขาเนี่ยก้าวตามนวัตกรรมไม่ทัน
สิงคโปร์นะฮะ
ครับ ส่วนหนึ่งเขาก็จะพยายามก้าวตามนวัตกรรมซึ่งผมผมแปลในส่วนของผมเองคือว่า คล้ายๆพระราชวิเทพระบรมราชวิเทโสบายของรัชกาลที่ห้า ก็คือเขาเอาเสลี่ยงไปเชิญผู้เชี่ยวชาญมาเป็นอธิการมาเป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัยเป็นอะไรต่ออะไรเพื่อสร้างนวัตกรรมให้เขาอ่าแต่อีกส่วนเขาบอกว่าตามเยอรมันตามเกาหลีใต้ตามญี่ปุ่นตามอเมริกาไม่ทัน อีกส่วนหนึ่งเขาสร้างคนของเขาให้เป็นผู้ใช้เทคโนโลยี technology user เขาจึงบอกว่า short course เนี่ยเป็นอนาคตของเขา แล้วยิ่งสิงคโปร์กับไทยมีลักษณะเหมือนกันอยู่อันคือเป็นสังคมสูงอายุ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้อง retrain ที่พูดใช้คำนี้ upskill reskill เอาผู้สูงอายุที่อาจจะเรียนมานานแล้วมีประสบการณ์มากมาย มีภูมิปัญญา แต่ว่าเป็นประสบการณ์ที่ irrelevant เป็นประสบการณ์ที่มัน มันไม่ใช่ประสบการณ์ของยุค สี่จุดศูนย์ มันใช้ไม่ได้ ก็เอามาฝึกอบรมสมัย เอาจากประสบการณ์เก่ามาใช้ประสบการณ์ใหม่ทำให้คนสูงอายุ ที่ทำท่าเหมือนจะเป็น workforce เป็น เป็นแรงงานที่ใช้ไม่ได้ กลายมาเป็นแรงงานที่มีงานทำดึงเขากลับเข้ามาใน workforce ดึงเขากลับเข้ามาในตลาดแรงงานใหม่ สิงคโปร์ทำแบบนี้ ญี่ปุ่นก็มีส่วนหนึ่งทำอันนี้ เพราะเพราะว่าเป็นเป็นสังคมสูงอายุเหมือนกัน จีนก็เป็นสังคมสูงอายุ ไทยก็เป็นสังคมสูงอายุ เวลานี้เราเป็น aging society คือกำลังเข้าสู่สังคมสูงอายุ ในอีก สามถึงห้า ปีเราจะเป็น aged society คือสังคมที่สูงอายุแล้ว เพราะฉะนั้นคนเดินมาห้าคนจะมีคนสูงอายุสักสองคนใช่ไหมครับแล้วเราไม่มีกระบวนการศึกษา ที่จะดึงคนเหล่านี้ซึ่งยังมีสติปัญญายังแข็งแรงอยู่เข้ามาสู่ ทักษะของยุค สี่จุดศูนย์ เลย แล้วประเทศเราจะไปข้างหน้าได้ยังไงงั้นที่พูดมาทั้งหมดก็คือว่า หลักสูตรห้องเรียน อาจารย์ นักศึกษา
เปลี่ยนหมด
มันต้องเปลี่ยนหมด สอง ผู้สูงอายุ ต้องมีกระบวนการดึงเขาเข้ามาใน กระบวนการนี้ แต่ความยากที่สุดเนี่ยครับ อยู่ที่ mindset
อืม
ทัศนคติ ที่เขาเรียกกันว่า digital transformation
อืม
คือการ เปลี่ยนผ่านจากยุค analog มาเป็นยุคดิจิทัลเนี่ย สิ่งที่ยากที่สุดคือ transformation ของ mindset คือการเปลี่ยนผ่านทัศนคติ
อืม
ระบบราชการเป็นระบบที่ไม่เอื้ออำนวยต่อการ เปลี่ยนผ่านระบบทัศนคติ เพราะว่า ข้าราชการก็ต้องเกรงว่า ไม่อยากยอมรับว่าไม่รู้อะไร เพราะกลัวว่าเดี๋ยวจะถูกย้าย องค์กรของรัฐมันก็จะมีความหนืด มีความยึดโยงแข็งปรับตัวไม่ได้ เพราะว่าการศึกษาทั้งหลายที่ต้องปรับเนี่ยสิ่งที่ต้องปรับด้วยก็คือองค์คาพยพขององค์กร ระบบราชการเวลาเราพูดเรื่อง e-government ระบบรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันต้อง e กันหมดนะ หน่วยงานกลาง Central Agency คือสำนักงบประมาณกรมบัญชีกลางสตงต้อง e ด้วย Line Agency หน่วยงานปฏิบัติการก็ต้อง e ด้วย สมมติหน่วยงานปฏิบัติการ e คุณอนันต์ไปสอนหนังสือ บอกผมไม่ต้องเซ็นรับเงินก็ได้ เพราะว่ามันมันก็ e ได้ ถึงเวลาสตงมาตรวจบอกว่าอ้าวแล้วไอ้ใบรับเงินที่คุณอนันต์เขาเซ็นอยู่ที่ไหนอะที่เป็นหลักฐานว่าเขารับแล้วเอาตายเลยขาข้างหนึ่งเขาไปเจียดตาราง ถึงเวลาก็ต้องมี e-judiciary
อืม
ระบบตุลาการก็ต้อง e ด้วยเพราะประมวลกฎหมายวิธีวิธีพิจารณาความแพ่งวิธีพิจารณาความอาญาก็ต้องยอมรับ e เป็นพยานหลักฐาน เห็นไหมฮะมันก็ต้องไปกันทั้งหมดเพราะฉะนั้นองค์คาพยพมันต้องปรับตัวด้วย มาเท่าไหร่ก็ต้องปรับตัวส่วนราชการก็ต้องปรับตัว ระบบราชการไม่เอื้อต่อการที่จะปรับตัวเข้าสู่ สี่จุดศูนย์ ความยากอันที่สองครับนั่นคือว่า เขาบอกว่าในยุค สี่จุดศูนย์ เนี่ยกลุ่มคนกลุ่มแรก ที่ต้องเป็น student เนี่ย คืออาจารย์ คืออาจารย์ครูต้องกลายเป็นนักเรียนก่อน
อืม
ผู้บริหารบริษัทใหญ่ๆต้องกลายเป็นนักเรียนซึ่งในเมืองไทยและในต่างประเทศเนี่ยเขามีโครงการอบรมผู้บริหารเต็มไปหมด แต่คนที่อบรมยากที่สุดผมพูดอันนี้ได้เพราะผมก็เป็นครูคือครู เราเรียนมาสอนมาจบปริญญาเอกมามีความมั่นใจวันดีคืนดีคุณอนันต์บอกว่าสิ่งที่ดรสุรเกียรติสอนมาเนี่ยมันล้าสมัยมันใช้ไม่ได้ไม่ไม่เข้ากับ สี่จุดศูนย์ ทักษะซะแล้วไปเรียนมาใหม่เป็น student ว่าโกรธกันตายไม่ง่ายอันนี้ไม่ง่าย อันนี้กระบวนการเนี้ย ต้องค่อยๆค่อยๆทำสิ่งหนึ่งที่ผมเสนอให้มหาลัยเขาทำก็คือว่าก็ท่านไหนที่ยังไม่อยากเปลี่ยนก็ทำอย่างเก่าไป ท่านไหนที่พร้อมจะเปลี่ยนก็ทำมาเป็นคู่ขนาน
อืม
ให้ดูว่าวิชาแบบนี้คนนี้สอนวิชานี้คนนี้สอนวิชานี้กับอีกคนนึงสอน Fab Lab เอาเอกชนเข้ามาร่วม แล้วจบปั๊บเด็กได้งานทำทันที อาจารย์เองก็สนุกขึ้นอะไรขึ้นและอีกฝ่ายนึงเขาดู ว่าสอนคนละแบบกันนะ แต่ออกมาแล้วเป็นยังไงและในที่สุดก็หวังว่าจากระบบคู่ขนานฝ่ายที่อาจจะไม่เข้ากับยุคนี้จะค่อยๆเอียงเข้ามา
อืม
เข้าสู่ระบบวิธีการสอนอย่างใหม่
แฟบแลบนี่
ครับแบบแฟบแลบก็เป็นตัวอย่างอันหนึ่งนะครับ วิชาทั้งหลายที่ผมเรียนเอาไว้ขอประเด็นสุดท้ายนิดเดียว ที่ผมบอกว่ามันต้องเป็นสหสาขายิ่งขึ้น
อืม
คือต้องมีหลายๆสาขาอย่างเช่น สมมติคุณอนันต์บอกว่าเราจะพูดกันเรื่องเมืองอัจฉริยะ
อืม
Smart City ใช่ไหมครับ แล้วมันจะไปอยู่ในสาขาอะไร เราก็ต้องเริ่มคิดแล้วว่ามันต้องมีวิชา Smart City ซึ่งมีอะไรบ้างใน Smart City เมืองอัจฉริยะมีวิศวะอยู่ในนั้น มีสถาปัตย์อยู่ในนั้น มีการบริหารการเงินอยู่ในนั้น Finance มีกฎหมายอยู่ในนั้น มีเรื่องทรัพย์สินทางปัญญาลิขสิทธิ์สิทธิบัตรเครื่องหมายการค้าอยู่ในนั้นมีเรื่องศิลปวัฒนธรรม ใช่ไหมครับศิลปกรรมอยู่ในนั้น มีเรื่องเนี่ยเรื่อง art เรื่องอะไรก็เมืองก็ต้องมีหมดมี art ใช่ไหมครับมีโครงสร้างพื้นฐานมีการซื้อขายของกันโดยสมาร์ทโฟนเอ่อมีเรื่อง governance เรื่องธรรมาภิบาลมีเรื่องการไปมาหาสู่จะมีรถยนต์ที่ขนส่งโดยไม่มีคนขับหรือไม่เพราะฉะนั้น ทุกสาขามารวมอยู่ด้วยกัน เพราะฉะนั้นอาจารย์วิศวะคนเดียวอาจารย์กฎหมายคนเดียวอาจารย์สถาปัตย์คนเดียวสอนไม่ได้ มันต้องมารุมกันสอน เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องมีของคอร์สแบบนี้มากขึ้นเรื่องวิชาว่าด้วย Smart City วิชาว่าด้วย อาร์ เซป การเปิดเสรีสิบหกประเทศในภูมิภาควิชาว่าด้วยนั้นวิชาว่าด้วยนี้แล้วอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญรวมทั้งจากคนนอกด้วย เข้ามารุมกันสอนในวิชานี้ให้ออกมาเป็นเรื่องๆนิสิตนักศึกษาจบไปเนี่ย ไปทำงานที่ Smart City ได้เลย สมมุติว่าจังหวัดกอไก่ภูเก็ตเป็น Smart City คนจบจากโครงการนี้เข้าได้เลยเพราะว่าทำอยู่ฝึกมาผ่านเรื่องอะไรต่ออะไรนี้มาแต่นั่นหมายความว่าสถานศึกษา ก็ต้องบริหารแบบสหสาขาวิชาได้ด้วย ไม่ใช่ว่าแต่ละคณะก็เป็นป้อมปราการ ต่างคนต่างไม่ยุ่งกันวิศวะสถาปัตย์นิติศาสตร์เศรษฐศาสตร์การเงินบริหารธุรกิจต่างคนต่างมี กำแพงของตัวเองมีมีอะไรอ่ะ ตึกของตัวเองอะไรตัวเองไม่มายุ่งกันไม่มาเกี่ยวกัน ไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ต้องดูว่า
หมดยุคหมดยุคกำแพง
จะบริหารมหาลัยสหสาขาให้เข้ากับยุค สี่จุดศูนย์ ได้อย่างไร